เช้าวันทำงานในเขตเซ็นทรัล เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันช่วงเช้าๆก่อนเริ่มงานกันวันนี้แม็กดีหรือเปล่าเนาะ ไม่ดีฝ่าขอเป็นอาหาร local ดีกว่าวันนี้ ละแวกนี้เลยแหล่งเจริญอยู่แถวซาร่าเซ็นทรัล เลยอยู่สตรีทเวส อาหาร local สไตล์คนฮ่องกง มันจะอยู่ที่หลืบๆลับๆอย่างนี้ครับ ต้องเจาะจงหา ถึงแล้วครับร้านนี้ครับร้าน local เลยครับอยู่ในหลืบจริงๆครับ คนพื้นที่หรือคนแถวนี้อาจจะรู้กันดีครับ ดูรอบๆร้านครับในหลืบจริงๆครับหลืบมากๆเลยพี่น้อง มาแล้ว มาม่าภาษาฮ่องกงอาหารเป็นอาหาร local อ่ะ ภาษาฮ่องกงเรียกว่า ซาเต๊ะเหาหมี่เนื้อสเต๊ะ มาเนี้ยตรงนี้ เต๊ะเหาหมี่ครับเหงา เหงาคือเนื้อหมี่ก็คือมาม่า กุ้งใจหมี่มาม่าตัวนี้ครับแล้วก็ต่างก็คือไข่ตัวนี้เลย เป็นไข่ดาว ไข่พระอาทิตย์แดงๆเยิ้มๆ เราลองกินดู มาม่าครับเส้นเหนียวนุ่มนะ ไม่ขาดง่าย น้ำซุปก็โอเคนะ ก็คืออาหาร local บอกไม่ถูกอ่ะก็โอเคถือว่าอร่อย เนื้อก็ หมักมาดีไม่เหนียว เคี้ยวง่าย แต่รสชาติเนื้อจะไม่ค่อยมีเพราะหมักมาแล้ว ก็ถือว่าโอเคครับก็มีกินคั่ว นี่เลย ชานมเย็นชานมร้อน ตรงไหนยินหลายฉากภาษาฮ่องกงเรียก ถือว่าโอเคครับอาหารเช้าเซตนี้ ถูกมาก ราคา เรามาดูเส้นครับเหนียวนุ่มเนื้อนี่ก็ไม่เหนียวครับกินง่ายครับแต่รสชาติเนื้ออาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะผ่านการหมักมาแล้ว เส้นเหนียวมากไม่มีขาดครับ ไข่ดาวสวยๆชาร้อนๆนมอร่อยครับอย่าลืมนะครับนี่ครับน้ำล้างตะเกียบกับช้อนนะครับ ขอจบคลิปด้วยภาพดีครับแล้วเราพบกันใหม่ครับ